สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 31 วันกันค่ะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2563 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันที่ 13 กันแล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจที่จะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช ใครที่เป็น แฟนคลับมาดามมาโดยตลอดจะรู้ว่ามาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่ มีช่วงหนึ่งที่ลูกเต๋าหมดเราเลยไม่สามารถดำเนินการสอนได้แต่ตอนนี้ลูกเต๋ามาแล้วนะคะ ก็จะแล้วเสร็จในประมาณเดือนพฤษภาคม ดังนั้นน่ะจะสามารถเปิดสอนได้ในเดือนมิถุนายน ใครที่สนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ ก็ไปสมัครที่สยามดวงอะคาเดมี่บอกรหัส PN10 คุณจะได้รับส่วนลด 10% จากค่าเรียนนะคะ บอกรหัส NU10 คุณจะได้รับส่วนลด 10% จากค่าอุปกรณ์การเรียน หรือใครอยากจะเรียนแบบเจอตัวมาดามเป็นๆเลยก็ได้ ไปที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์มาดามจะเปิดสอนวันที่ 7 มิถุนาปีพุทธศักราช 2563 นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเรียนจบแล้วคุณสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคม เพื่อที่จะได้มีสมาคมรองรับว่าคุณจบจากทางสมาคมมีสถาบันที่จบออกมานะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันที่ 13 ในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาบ้างนะคะ มาดามขอสับไพ่ก่อนนะคะ แล้วขออนุญาตผู้ที่เกิดวันที่ 13 ทุกท่านขอเป็นตัวแทนของท่านจับไพ่แทนท่านนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 13 นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนเนี้ย คุณต้องมีความอดทนให้มากๆหน่อยนะคะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คุณอาจจะมีความอดทนน้อยไปสักนิดนึง หรืออาจจะหงุดหงิดง่าย หรืออาจที่จะไม่อยากจะทนกับอะไรอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานเรื่องคู่ครอง หรือแม้กระทั่งเรื่องเพื่อนฝูงเจ้านายอะไรก็แล้ว แต่ที่เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้มันอาจจะเป็นการที่ว่าอารมณ์ของเราวู่วามเกินไป ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมเนี่ยมันเปลี่ยนยากนิดนึงนะคะ ต้องอดใจอดทนรอไปสักหน่อยนึงก่อน ในช่วงนี้มันจะขยับเขยื้อนทำอะไรเนี่ยมันก็ยังยากลำบากอยู่เลย เพราะฉะนั้นทนทำไป ถ้าสำหรับใครที่ยังมีงานทำอยู่ไม่ตกงานก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 13 ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วถ้าคุณกระตือรือร้นและขยันสักนิดนึงไม่เครียด ไม่ท้อแท้กับชีวิตงานคุณมีนะ ไม่ใช่ไม่มีงานนะคะ ยังมีงานยังมีเงินผ่านมือให้เราได้ใช้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเรามาดูกันว่ารายได้ของผู้ที่เกิดวันที่ 13 เนี่ยจะเป็นอย่างไร รายได้มีเข้ามานะคะ แล้วก็มีเข้ามาดีด้วย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพียงแต่เราอะต้องหนักแน่น อย่าใจอ่อนอะไรมาก อย่าใจอ่อนอะไรง่ายเกินไป ด้วยตัวคุณเองเป็นคนที่ขี้สงสาร บางทีเนี่ย รายได้เรามี แต่ไอ้ความที่เราไปเที่ยวสงสารคนอื่นเขา มันก็อดไม่ได้ที่เราจะต้องให้ความช่วยเหลือ ทีนี้การสงสารในที่เนี้ย มันเป็นการสงสารที่ ช่วยไปแล้วมันสูญเปล่านะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ไหวละ เราแบกรับภาระเยอะเกินไปบางครั้งญาติพี่น้อง หรือว่า คนแม้กระทั่งคนในครอบครัวเราเองอะลูกหรือว่าคู่ครองของเรา มันก็เป็นส่วนที่จะต้องรับผิดชอบบางทีญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือ แล้วคุณก็ปฏิเสธไม่ออก คุณเป็นคนที่รักครอบครัว อยากเห็นทุกคนในครอบครัวมีความสุข มันจึงกลายเป็นว่าช่วยเหลือเขาตัวเราลำบากนะคะลำบากในที่นี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดขึ้น สิ่งที่มันจะทำให้ตัวเราลำบากคือการที่เราจะไปเป็นหนี้เป็นสินเขา เพราะว่าเรา spoil กับทุกคนในครอบครัว spoil กับคู่รัก spoil กับคู่ครอง spoil กับ ลูก ทุกคนในครอบครัวเลยแม้กระทั่งญาติพี่น้อง ดังนั้นนะคนที่ลำบากกลายเป็นตัวเรา ระวังการที่ว่าเรา spoil มากไปแล้วทีเนี้ยมันไม่พอใช้แล้วเราต้องไปกู้หนี้ยืมสิน แล้วในจังหวะช่วงนี้นะคะ การกู้หนี้ยืมสินเนี่ย เราคิดหรือว่า เรากู้หนี้ยืมสินแล้วเราจะจ่ายเขาไหว บางทีเราต้องมองเผื่อนะว่าเราต้องคิดเผื่อ เราอย่าคิดว่าเราจ่ายได้เราจ่ายไหวเรายังมีงานทำอยู่ บางทีอะไรมันก็เกิดขึ้นอย่างที่ไม่คาดคิดได้ อย่างเช่นว่าโควิดเข้ามามีใครรู้ตัวล่วงหน้าสักปี2ปีหรือสักเดือน2เดือนไหมว่าเอ้ยเดี๋ยววันนั้นวันนู้นวันนี้มันจะมีโควิดเข้ามาแล้วเราจะต้องถูกหยุดอยู่กับบ้าน ถูกกักตัวอยู่กับบ้าน มันไม่มีใครรู้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างปุบปับ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เช่นกัน คุณจะใช้จ่ายอะไรหรือคุณจะสงสารใครคุณก็ต้องระมัดระวังและดูแลให้ดีเมื่องั้นคุณจะกลายเป็นหนี้เป็นสินจนต้องหนีอยู่ไม่ได้นะคะ มันก็เลยจะกลายเป็นว่า งานการที่เรามีทำอยู่มันจะเสียหายเกิดขึ้นได้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเครียดจนล้มเจ็บเลยก็ได้ เพราะว่าเราไม่รู้จะทำยังไง เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ช่วยคนเขาแบบนี้แล้วถ้าเกิดเราอยู่ในภาวะเดียวกันกับเขาล่ะ เราเดือดร้อนเราจะพึ่งพาใครได้บ้าง พึ่งพาพี่น้องได้ไหม พึ่งพาพี่น้องก็ไม่ได้ พี่น้องเองก็ไม่ค่อยมีนะคะ หรือว่าถ้าเราไปพึ่งพาเขาจริงๆเนี่ยพอเขารู้ว่าเราจะไปเขาก็ไม่อยู่บ้าน เขาก็ไม่อยู่ให้เราพึ่งพา นี่เรามาดูถึงว่าถ้าเกิดคนผู้ที่เกิดวันที่13คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ พึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม คุณแม่พึ่งไม่ได้นะ คุณแม่เองก็ลำบากเหมือนกัน <coughs> แต่ถามว่าคุณแม่รักครอบครัวไหม คุณแม่เป็นคนรักครอบครัวนะ ถ้าถามว่าพึ่งได้เนี่ยมันก็พึ่งได้แค่เพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมี แต่เขารักครอบครัวถามว่าถ้าเขาลำบากจริงๆ หรือว่าคุณลำบากไปจริงๆ แล้วเขาลำบากอยู่นะเขาจะให้พึ่งได้ไหมก็ให้ได้ตามที่มี แต่มันก็ไม่พอที่คุณ จะถูๆไถๆไปได้นะคะ <coughs> เรามาดูถึงว่าถ้าเราพึ่งคุณพ่อล่ะ ขออภัยนะคะ คุณพ่อนะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นคุณพ่อพอที่จะพึ่งได้นะคะ อยู่แต่ว่า เราอย่าใช้ อารมณ์พูดนะ เราต้องขอดีๆ ต้องรู้จักว่าอารมณ์อร่วยโอนอ่อนผ่อนตามกับคำพูดของเขาบางครั้งบางคราวเขาอาจจะมีคำพูดแรงๆใส่เรา เราก็ต้องหยวนหยวนยอมยอมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องเดือดร้อนที่จะต้องพึ่งพาเนาะแต่ทีนี้ถ้าคนเกิดวันที่13เราคิดจะพึ่งเพื่อนฝูงได้ไหมเพื่อนฝูงพึ่งไม่ได้เลยเขาเอง คุณมีเพื่อนที่ เขาไม่ได้มีฐานะโดดเด่นสักเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นเราจะไปพึ่งพาเขาเพื่อนที่สนิทเนี่ยก็พึ่งพาไม่ได้ตัวเขาเองเขาก็มีปัญหาหนักอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันที่13จึงกลายเป็นคนที่ขี้น้อยใจสักนิดนึงนะเพราะว่าเวลาที่เราเดือดร้อนแล้วมันพึ่งพาใครไม่ได้แต่เวลาคนอื่นเดือดร้อนอ่ะโดยมักจะมาพึ่งพาเราก็เลยต้องทำใจและก็ต้องหัดหนักแน่นด้วยนะคะต้องคิดให้มากๆว่าเราจะให้ใครพึ่งเนี่ยต้องดูว่าเราลำบากไหมถ้าเราลำบากเนี่ย ก็ต้องปฏิเสธให้เป็นถ้าปฏิเสธไม่เป็นเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยยิ่งลำบากหนักเข้าไปใหญ่นะคะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องว่าถ้าคนที่เกิดวันที่13ทำงานประจำอยู่ เพื่อนร่วมงาน หรือว่าที่ทำงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> งานประจำของคุณเนี่ยจริงๆแล้วน่ะมันมี อะไรแต่ละมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องให้คุณคิดให้คุณทำแต่ถามถึงว่าคุณคิดคุณทำไหมช่วงนี้มันในช่วงนี้คุณมีความรู้สึกมันท้อๆอยากจะเปลี่ยนงานอ่ะไม่อยากทำที่ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคิดนู่นคิดนี่คิดมากคิดกับเพื่อนร่วมงานว่าเขาคิดอย่างนั้นอย่างนี้กับเราหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งคิดกับเจ้านายว่าเจ้านายคิดอะไรกับเราหรือเปล่า เรามีความรู้ความสามารถนะไม่ใช่เราไม่เก่งนะแต่ทีเนี้ยเจ้านายเนี่ยดูเหมือนว่าจะเฉยเมยกับเราเหมือนกับไม่ให้ความช่วยเหลือจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยเจ้านายเองก็มีเรื่องเครียดนะผู้ร่วมงานของเราเขาก็มีเรื่องเครียดเหมือนเรานี่แหละเพียงแต่บางคนแสดงออกบางคนไม่แสดงออกจึงกลายเป็นว่าในช่วงนี้คุณอาจที่จะทำงานไปคิดมากคิดเยอะไปเองหรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นว่าเรามโนไปเองก็ได้นะเพราะฉะนั้นน่ะเราอย่าไปคิดมากอะไรกับงานมากจนเกินไปหรือกับผู้ร่วมงานหรือกับเจ้านายมากเกินไปมีงานทำก็ให้กอดงานไว้แน่นๆในช่วงนี้นะคะไม่เป็นผู้ตกงานก็ดีแล้วแต่สำหรับใครที่ตกงานอยู่แล้วก็ หางาน หาอะไรที่มันทำส่วนตัว จะไปหางานใหม่คงจะยากหน่อยในตอนนี้หาทำธุรกิจส่วนตัวไปเลยแต่มันเป็นธุรกิจเล็กๆก็พอนะทีนี้เรามาดูว่าถ้าคนที่เกิดวันที่13เขาไม่ได้ทำงานประจำอยู่เขาออกมาหาทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำธุรกิจส่วนตัวไปแล้วจะเป็นอย่างไรธุรกิจส่วนตัวของคุณนะต้องระมัดระวังว่าคุณอาจจะสวนกระแส งานของคุณอาจจะโดดเด่นหรือว่างานคุณสวนกระแสกว่าคนอื่นมีงานเข้ามาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นระวังนะคะจะมีคนมาขโมยไอเดียของเราไปหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองตัวคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเรียนรู้อะไรได้เร็วอะไรที่มันกำลังเป็นที่ฮอตฮิตในช่วงนี้คุณก็สามารถลอกเลียนแบบได้อย่างรวดเร็วด้วยเพราะฉะนั้น คนที่เกิดวันที่13ในช่วงนี้ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยทำงานอะไรก็ได้ที่เราไปดูงานเขาแล้วเราก๊อปปี้งานเขาแต่ดูดีๆนะอย่าให้มันผิดกฎหมายนะ แล้วเราเอามาทำเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ่ะมีโอกาสที่จะ มีเงินหมุนได้ตลอดเวลาเงินไม่ขาดมือนะคะถ้าคุณมัวแต่อยู่นิ่งๆเอาแต่ท้อน่ะคุณจะไปไม่รอดใครก็ตามที่ตกงานมาแล้วอ่ะ สำหรับใครที่ตกงานหรือถูก เลิกจ้างอย่างกระทันหันแล้วไม่รู้จะทำอะไรมานอนเครียดไปมันไม่มีประโยชน์ คิดหาหนทางที่จะทำมาหากินเอาฝีมือของเราทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยดิ้นรนลองหาดูซิว่าลองทำอย่างนี้ดูซิลองทำอย่างนั้นดูซิลองเล็กๆน้อยๆดูก่อนลองแล้วมันประสบความสำเร็จไหมถ้ามันประสบความสำเร็จเราค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนานวันไปเราไม่จำเป็นต้องไปทำงานประจำแล้วเพราะเราสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเราเองด้วยงาน ด้วยอาชีพของเราเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นได้นะคะทีนี้ถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จเพราะคุณเป็นคนที่มีความเก่งอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> หัวคิดพลิกแพลงดีนะคะเอาตรงนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์เรามาดูถึงเรื่อง ความรักของผู้ที่เกิดวันที่13สำหรับคนโสด คนโสดในช่วงนี้ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามานะแต่ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครสักคนเลยเพราะว่าไม่รู้จะเลือกใครดีแล้วตัวเองก็ห่วงอยู่กับเรื่องงานด้วยอยากที่จะทำงานอยากที่จะทำอะไรให้มันแบบว่า ให้มันดีกว่านี้นะคะอาจจะไปมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องงานมากเกินไปจนบางทีไม่มีเวลามองใครหรือถ้ามีเวลามองคนหรือมีคนที่จะเข้ามาบางทีคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็มีพันธะเข้ามาเขาไม่ได้โสดสนิทมาเขาอาจจะเพิ่งเลิกจากครอบครัวเดิมแล้วก็มีความเจ็บปวดมาแล้วก็มาหาเราเหมือนจะเอาเราเป็นที่พักพิงใจแต่ถามว่านานวันไปจะโอเคหรือจะลงเอยกันได้ไหมอาจจะเป็นแค่เพียงที่ว่ามาพูดมาคุยกันแค่เพียงเป็นเพียงความคิดที่ว่าเหมือนอยากจะสานสัมพันธ์ต่อแต่ว่ามันก็ยังไม่โอเคนะยังไม่ลงเอยนะเพราะฉะนั้นน่ะคนโสดในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ครองโสดต่อไปก่อนอย่าเพิ่งไปลงเอยกับใครง่ายๆตอนนี้ถ้าลงเอยไปเดี๋ยวยังไงมันก็เป็นแค่เพียงความฝันแหละมันไม่โอเคกับเราจริงๆนะคะเหมือนกับเขาเข้ามาเป็นแค่เพียงทางผ่านในชีวิตเราเท่านั้นแต่สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วล่ะช่วงนี้จะเป็นยังไงคนที่มีคู่ครองแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะคะในช่วงนี้ตัวเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เขากลายเป็นว่าเราใช้วิธีสปอยเขาด้วยการให้เงินใช้ หรือว่าอยากช็อปอะไรอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรอยากช็อปอะไรใน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องออกไปช็อปนอกบ้านแล้วมีเว็บไซต์ให้คุณเลือกได้เลย Lazada ก็มีนะคะ Shopee ก็มีก็ตามใจคู่ครองไปนะคะอาจที่จะเป็นการว่าใช้เงินซื้อเวลาเราอาจที่จะเป็นฝ่ายหาเงินมันก็เลยกลายเป็นว่า คู่ครองอาจจะใช้ตังเก่งนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นอย่าตามใจเกินไปนะเดี๋ยวจะทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนได้แล้วถ้าวันหนึ่งที่เราคิดที่จะไม่ตามใจเขาจะไม่อยู่กับเรา เพราะเขาเคยชินกับการที่ว่าเราสปอยเขาจนเคยตัวแล้วนะคะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องประหยัดกันบ้างอะช่วงนี้มันต้องรัดเข็มขัดแล้วล่ะ แล้วเราไม่พูดถึงเหตุผลอยู่ดีๆแล้วก็ให้ลดลงไปเลยทันทีหรือไม่ตามใจเลยทันทีเนี่ยเขาจะไม่ทนอยู่กับเรานะเขาจะคิดว่าเราอะ รู้สึกว่าเราจะนอกใจเขาหรือเปล่าเราหมดรักเขาแล้วหรือเปล่านะคะมันจะกลายเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยต้องให้คำปรึกษาต้องให้ ต้องพูดต้องคุยต้องบอกกันว่าในตอนนี้นะภาวะเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วอะคู่ครองของคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะแต่เขาเห็นว่าเรายังให้ไหวเนี่ยเขาก็คิดว่าเรามีเราต้องเริ่มต้นพูดกันให้เข้าใจถ้าคุณพูดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงเอยไปได้ด้วยดีตัวคุณเองคุณก็อยากให้ครอบครัวมีความสุข ถ้าคุณอยากได้แบบนั้นและอยากอยู่กันแบบมีความสุขทุกอย่างต้องพูดตัวคุณเป็นคนที่พูดอะไรอ่ะพูดเก่งอยู่แล้ว และอีกอย่างหลักในการพูดของคุณคุณสามารถพูดทำให้เขารู้สึกว่าโอนอ่อนผ่อนตามคล้อยตามคุณได้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะอย่านิ่งใช้วิธีพูดซะจะดีกว่าด้วยคนเกิดวันที่13เนี่ยตัวตนของคนวันที่13เป็นคนที่มีอะไรเราไม่ค่อยพูดชอบอึดเอาไว้เก็บเอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนการเอาไว้ก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวมันระเบิดอารมณ์ได้เพราะฉะนั้นอะอะไรที่มันไม่ไหวพูดไปเลยบอกไปเลยมันจะได้ไม่มีการระเบิดอารมณ์เกิดขึ้นถ้ามันมีการระเบิดอารมณ์เกิดขึ้นมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขามีความรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปนะคะเขาอาจจะไปจากคุณได้ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนน่ะมีการที่เขาเรียกว่ามีอารมณ์ขุ่นๆอยู่ในใจด้วยกันทุกคนทั้งนั้นน่ะเพียงแต่ว่าบางคนก็ระเบิดออกไปเลยไม่เก็บเอาไว้แต่บางคนก็เก็บเอาไว้เก็บไว้มากๆมันเหมือนเป็นการสะสมมันเหมือนแทนที่มันจะเป็นตะกอนที่ไหลไปกับน้ำออกไปเลยเพราะว่าเราได้ระบายออกไปแต่กลายเป็นว่าเราปล่อยให้มันนอนก้นนอนก้นสะสมไปเรื่อยๆกลายเป็นตกผลึกเป็นก้อนใหญ่ทีเนี้ยไล่ให้ออกมันก็ไม่ออกมันก็ต้องใช้วิธีระเบิดมันถึงจะออกจากเราไปได้มันก็กลายเป็นว่าระเบิดอารมณ์ใช้คำพูดรุนแรงได้นะคะเพราะฉะนั้นนะมีอะไรอย่าปล่อยให้มันตกผลึกพูดไปเลยให้มันจบเป็นเรื่องๆไปมันจะได้ไม่เดือดร้อนนะคะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพของผู้ที่เกิดวันที่13บ้างสุขภาพให้ระวังเรื่องภูมิแพ้นะ <coughs> ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นการที่เรียกว่าอากาศมันร้อนแบบร้อนมากมันก็ทำให้เราเป็นภูมิแพ้ได้นะบางคนเนี่ยร้อนมากๆมันจนทนไม่ไหวนะคะมันก็อาจที่จะ เป็นหวัดได้มีน้ำมูกได้เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าคนจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่าดังนั้นเราก็ควรที่จะต้องดูแลสุขภาพ เวลาออกนอกบ้านก็ควรที่จะต้องมีหน้ากากอนามัยมันเป็นช่วงที่เรียกว่าคุณสามารถที่จะรับเชื้อได้ง่ายด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่13เวลาจะไปไหนมาไหนเพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนรัฐบาลพูดไว้ว่ายังไงก็ควรจะทำตามมันไม่ใช่ทำเพื่อใครมันทำเพื่อตัวเราถ้าเราเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยโอเคบางคนเขาไม่ คนตายน้อยก็จริงแต่ถ้าเราไม่ตายอ่ะแต่เราถูกกักตัว14วันแล้วเราก็จะ เจอกับใครไม่ได้เจอกับคนในบ้านไม่ได้มันยิ่งเหงามากๆเลยนะแล้วคนวันที่13ยิ่งขี้เหงาอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นน่ะทางที่ดีที่สุดป้องกันตัวเองไว้อย่าให้ต้องไปติดเชื้อมาได้ง่ายๆระวังเพราะว่าคุณเป็น เป็นช่วงที่ว่าภูมิแพ้มันอาจที่จะแพ้อากาศแพ้นู่นแพ้นี่รับฝุ่นรับละอองมามันก็เป็นได้ง่ายๆอย่าเครียดมากจนไม่กินไม่นอนนะเพราะว่าคุณอาจที่จะกลายเป็นโรคกระเพาะได้หรือบางทีก็ทำงานก็ทำแบบบ้างานไปเลยจนไม่มีเวลากินดังนั้นโรคกระเพาะจะมาเยี่ยมนะเป็นเพราะเรากินไม่เป็นเวลาเกินไปอย่าเครียดกับการงานหรืออย่าเครียดกับภาวะเศรษฐกิจหรืออย่าเครียดกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามามากจนเกินไปจนทำให้พอเวลาเราเครียดในระบบข้างในมันรวนเราจะไม่รู้หรอกเพราะมันอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นแต่เราจะรู้สึกอีกทีว่าเอ้ยตั้ง2วัน3วันแล้วทำไมเราถึงยังไม่ถ่ายนั่นเป็นเพราะว่าคุณเครียดแล้วระบบขับถ่ายเนี่ยลำไส้มันไม่บีบตัวพอมันย่อยเสร็จมันก็ไปตกค้างค้างค้างอยู่ในนั้นมันก็กลายเป็นว่าลำไส้มันจะอุดตันได้นะคะแล้วระวังเรื่องการคิดมากของเราการคิดมากของเราคิดนู่นคิดนี่คิดหลายอย่างบางทีคิดมโนไปเองมันจึงทำให้สมองเราไปใช้งานกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องระวังความจำของคุณจะลดลง ถ้าคนที่อายุ50อัพไปแล้วหรือ60แล้วเนี่ยระวังว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ได้แต่สำหรับช่วงคนวัยทำงานมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นคนขี้หลงขี้ลืมได้มันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราใช้ความคิดเนี่ยไปในทางที่เปล่าประโยชน์มากเกินไปคิดมากเกินไปคิดนู่นคิดนี่มโนไปเองนะคะ ก็ต้องลดเรื่องความคิดตรงนี้ลงหน่อยมันก็จะส่งผลหลายอย่างเลยไหนจะโรคกระเพาะก็จะมาไหนจะลำไส้อุดตันก็ลำไส้อุดตันขออภัยค่ะลำไส้อุดตันก็จะมาเยี่ยมนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในช่วงวัยทอง50อัพ40อัพก็เริ่มวัยทองแล้วนะของมาดามเองอะ40อัพมาดามก็เริ่มวัยทองแล้วตอนนั้นนะคะทีนี้สำหรับบางคนเนี่ยเขา50อัพบ้างบางคนก็40อัพบ้างเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเริ่มจะเปลี่ยนแปลงนะ <coughs> ขออภัยค่ะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายอารมณ์เปลี่ยนแปลงแต่สำหรับผู้หญิงก็ให้ดูแลเรื่องมดลูกสักนิดนึงไปตรวจภายในไว้บ้างก็จะดีนะคะแต่สำหรับคุณผู้ชายก็อาจจะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากใครที่50อัพไปแล้วแต่สำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงานหรือยังวัยรุ่นอยู่ก็อาจจะยังไม่มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นอาจจะเป็นว่าถ้าอยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยทำงานถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อาจจะมีระบบเกี่ยวกับระบบรอบเดือนเวลามาแล้วมันจะปวดท้องมากเป็นผิดปกติอาจจะมีเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ทุกคนนะสำหรับบางคนเพราะว่าในที่เนี้ยในทุกตำแหน่งเนี่ยเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องเจ็บป่วยไปสมดทุกตำแหน่งแล้วให้ระวังเรื่องการที่ บางทีเรานั่งนานๆเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเรานั่งทำงานเนี่ย หรือว่าเรากินอาหารเนี่ยไม่ครบหมวดหมู่มันจะทำให้บางทีร่างกายขาดแคลเซียมแล้วเราจะเป็นตะคริวระวังการเป็นตะคริวที่น่องได้ด้วยนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยคุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วยได้ง่าย มันสาเหตุมาจากอะไรสาเหตุมาจากความเครียดนะ คุณอาจจะเครียดนู่นเครียดนี่แล้วคิดมาก พอคิดมากแล้วมันจะทำให้เราอ่ะ คนเราเนี่ยเวลาเครียดไม่ว่าร่างกายคุณจะแข็งแรงหรือสมบูรณ์แค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณมีอาการเครียดมากๆเนี่ยข้างในมันรวนแล้วร่างกายเราจะผิดปกติได้ เดี๋ยวโรคโน้นโรคนี้มันก็จะแทรกเข้ามาเองได้ โดยที่บางทีเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยทำไมอยู่ดีๆเป็นคำว่าเครียดในที่นี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องเครียดเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจนะ บางครั้งบางคนเนี่ยทำงานมากเกินไปเขาเครียดได้ เครียดโดยที่เขาคิดในใจว่าฉันก็เงินดี ฉันก็เงินไม่ขาดมือ ฉันจะเครียดเรื่องอะไรจริงๆร่างกายของคุณต่างหากที่เขาเตือนคุณให้รู้ว่า เขาเครียดแล้วนะ เขาทำงานมากเกินไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลร่างกายด้วยนะคะ มีเวลาก็ออกกำลังกายบ้าง อย่าปล่อยปละละเลย อย่าใช้เขาจนเรียกว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาจะมาส่งผลเตือนให้คุณอีกทีนึงคุณก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยคุณก็แย่แล้วร่างกายเตือนแล้วเราดูแลเขาไม่ทันซะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมีโอกาสก็ดูแลร่างกายบ้างออกกำลังกายบ้างนะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่13นะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องว่า โชคลาภล่ะ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันที่13มีไหมช่วงนี้โชคลาภไม่มีนะ มันอาจที่จะเป็นช่วงที่เรียกว่าเราต้องสู้ต้องลุยด้วยตัวเอง อาจจะต้องเหนื่อยด้วยตัวเอง แต่ความรู้ความสามารถแล้วก็สติปัญญาของคุณเนี่ย มันสามารถทำให้คุณสู้คุณลุยและข้ามผ่านภาวะวิกฤตนี้ไปได้ แต่อาจจะลำบากนิดนึง อาจจะเหนื่อยนิดนึง หรืออาจที่จะเป็นคนที่ หรือไม่ใช่ขออภัยนะ หรืออาจที่จะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม ในการดำรงชีวิตอยู่สักหน่อยนะคะ อาจจะไปดูว่าเอ้ยคนเขาทำธุรกิจอันนี้แล้วเขาดีเนี่ยอันนี้น่าทำนะ คุณสามารถก๊อปปี้งานได้อย่างที่บอกไงคะ แต่ก๊อปปี้ในที่นี้ดูดีๆนะ อย่าไปทับเส้นใครเขาอย่าไปทับลิขสิทธิ์ใครเขาเดี๋ยวเราจะซวย เอาเป็นว่าก๊อปปี้แล้วไม่เดือดร้อนก็ทำไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็เลียนแบบกันเยอะแยะ ดังนั้นก็สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 13 <coughs> มาดามขออวยพรให้คุณข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันทุกท่านนะคะ ข้ามผ่านไปได้ด้วยดีเรายังไม่รู้เลยว่าวันไหนเดือนไหนที่เขาจะยกเลิกมาตรการนี้ เขาประกาศถึงวันที่ 30 เมษาเราก็มาอดทนกันไปเนาะถึง 30 เมษาว่ามันจะข้ามผ่านไปได้จริงไหม ถ้ามันข้ามผ่านไปได้จริงก็ พฤษภาเราก็จะได้เริ่มต้น เขาเรียกว่าเดือนหน้าฟ้าใหม่เราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ออกสู่โลกภายนอกได้ทำมาหากินกันอย่างจริงๆจังๆสักทีการเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านนานๆหรือว่า กักตัวในบ้านแล้วให้นั่งทำงานไปมันเหมือนว่าเราไม่ได้เจอโลกภายนอกเหมือนสมองมันไม่แล่นบางคนก็คุณคิดมาก คิดเยอะแล้วทำให้บางที ไอ้โควิดไม่เป็นหรอกแต่จะเป็นโรคประสาทกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะข้ามผ่านมันไปให้ไปได้ด้วยดีแล้วก็เข้มแข็งนะคะเข้มแข็งสู้กับมันสู้กับภาวะวิกฤตนี้เมื่อคุณข้ามผ่านไปแล้วคุณจะรู้เลยว่า ต่อไปนี้ในวันข้างหน้าไม่ว่าอะไรมันก็ไม่มีอะไรที่มันยากไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะครั้งนี้มันเป็นครั้งที่โหดที่สุดในชีวิตแล้วแหละที่เคยเจอมาให้เราคิดแบบนี้ซะแล้วอีกหน่อยวันข้างหน้าเราจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่จะเหลือบากกว่าแรงสำหรับเราแล้วเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 13 แล้วค่ะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ